15แมตช์เลยีครับไฟเกมแล็บ15แต้มแอนด์คิคินพอยต์ต้องได้ไม่ต่ำกว่า12แต้มแอนด์มี่มสเกตเวพอยต์ถึงจะยังอยู่ในเส้นทางที่จะไล่ล่าตำแหน่งแชมป์กลับมาไว้ที่เราในเลกแรกเพราะฉะนั้นใน5เกมที่เหลือเนี่ยสำคัญมากใน5เกมที่เหลือเราเล่นนอกบ้าน2แมตชป คือแมตช์บางกอกการ์กับแมตช์ีสเกตที่เหลือเราจะเล่นกับสวัสดแคปแล้วกับราชบุรีจะย้ายมาเล่นในบ้านเราก่อนนั่นคือความได้เปรียบซึ่งเราต้องเก็บ12แต้มให้ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ไม่ได้เนี่ย อยู่กับความมุ่งมั่นและความตั้งใจของพวกเราทุกคนปัญหาของเราคือการจบสกอร์จังหวะสุดท้ายแดนสุดท้ายเราเก็บบอลไม่ได้เราจบไม่ได้ทำให้เราต้องเสียแต้มแล้วก็เสียโอกาสที่ผ่านมาเนี่ยเราครองบอลมากกจริงครับเแต่ว่าในขณะที่เราครองบอลมากเรามีโอกาส จุดอ่อนของเราก็คือแดนสุดท้ายการจบสกอร์อันที่สองที่เป็นจุดอ่อนของเราก็คือเซกันบอลตรงกลางซึ่งเรามีเวลาจากนี้ไปในการฝึกซ้อมก่อนที่จะไปเล่นกับ BG ในวันที่22เราต้องแก้จุดเหล่านี้ให้ได้สำคัญที่สุดก็คือให้ความมุ่งมั่นแล้วก็หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ร Have to fight, never give up. กูก็หวังว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะเป็นหัวใจเดียวกันแล้วเราจะสู้ด้วยกันพรุ่งนี้ซ้อมห้าโมงครึ่งนี้5:30 training ที่นี่เยวันนี้วันเกิดกับตันเอาตัวแทนสองคนมาอวยพรวันเกิดให้พี่ผมหน่อยคนแรกทูเน็ตัวเชียร์ f o ไม่ก Okay. Hey, my friend. Nice to meet you. I love you. But eggs? Where is the cake? No, no egg, no egg, no egg, no, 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 no cake. Why not? Nothing. I say it said but no. half today. tomorrow. half I buy for you? No. Tomorrow. Oh, no. yes, yeah, sure. Tomorrow. No, no. no. but today. No? no, today. Yeah, yeah, tomorrow. Nothing. Hey, go. Hey, what? Hey.

f i n ิ s h finish เฮ้ยโอเคคือสภาพแข็งแรงอย่าเจ็บเป็นกัปตันเป็นหัวหน้าของทีมทุกคนรวมใจเพื่อนร่วมทีมทุกคนกลับมาให้ได้รักษาตำแหน่งแชมป์ให้ได้ เราต้องทำได้กับตันต้องเข้มแข็งแล้วกับกันต้องเป็นผู้นำของทุกคนก็ขอให้มีความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนครับอ่ะกดตูนเน็ตเดมุกเตงเ a งเล็กเตียวบิสโคลบิสโคลเดยเฮ้ y What? No, he said here. Why don't, why don't? How? I, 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 I don't know numbers in Thai. No, you know. <laughs> <laughs> One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, ตอนหลังนี่มันนับอะไรแปลออกไหมถามดินับนับบอเชอนีมบอลชอูเข้ามาเตะเนดอเลยไหนเลยไหอยู่ืไหนเนเนเลยไหนอ่ามาอวยรวามพิกน่อยมึงอ่ะเป็นตัวแทนน้องๆหน่อยมาอวยพวามพิกบ ภาษาภาษาที่ผ้าอะหนังภาษาภาษาหนังก็ได้โอ้ภาษาหนังหนึ่งวันนี้วันเกิดครับวันนี้ก็วันเกิดอ่ะสุจอดตุ่มๆน้ำขอให้ปัดมังเข้าสักลูกครับผมอย่าอดเงี่มีความสุขหลายๆครับผมก็ขอให้สุขภาพแข็งแร่งครับครับเป็นผู้นำให้น้องๆแล้วก็ให้ทุกคนเพื่อไปไปถึงแชมป์ครับผมมีความสุขนะครับ

ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ไปพรมันเกิดให้แล้วก็ thank you e v e r y o n e f o r t h n a y ชิง n ิม a อกจากเ s ท e ี่พี่อยากให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษเน่ยอยากให้ทุกคนลืมวันที่ผ่านมาแล้วก็นึกถึงอนาคตแล้วก็รวมใจกันเล่นนะครับแล้วก็สู้ไปด้วยกันสู้ไปกับพี่แล้วก็ช่วยพี่วิ่งด้วยนะครับ happy birthday to ้ o u โอ้ย้าร์ลส์มอน